สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Teddy on Tour ครับอย่างที่คุณผู้ชมทราบดีอยู่แล้วนะครับเวลาเราไปเที่ยวไหนเรามักจะใช้มอเตอร์ไซค์ในการไปเที่ยวครับซึ่งเหมาะกับสถานการณ์น้ำมันแพงๆแบบนี้ด้วยครับและอุปกรณ์สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คืออุปกรณ์กันขโมยครับแต่อุปกรณ์กันขโมยที่เรานำมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูครั้งนี้ครับจะต้องให้คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจว่ามันดีพอในการจะใช้งานหรือเปล่านะครับอุปกรณ์ตัวนี้ยี่ห้อ C-Cap Lock ฮะซื้อมาจากร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ราคาประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องกระดาษที่ไม่สามารถแกะออกมาได้ครับเขาทำการซีลไว้ให้เรียบร้อยเลยครับอุปกรณ์ตัวนี้วิธีการใช้งานก็ไม่มีอะไรยากครับใช้วิธีการล็อกครับโดยการล็อกนะครับแบ่งเป็นส่วนตรงนี้ครับสำหรับใส่กับแฮนด์มอเตอร์ไซค์ของเราส่วนนี้ใส่กับเบรกหรือคลัตช์ของมอเตอร์ไซค์ของเราครับแต่โดยปกติจะใส่ไว้ที่เบรกเพื่อไม่ให้ รถของเราทำการเคลื่อนย้ายได้ครับเวลาจะใช้งานครับก็จะมีกุญแจมาให้ทั้งหมดอยู่ด้วยกันอยู่สองดอกครับเป็นกุญแจแบบกลมๆแบบนี้วิธีการใช้งานก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับผมเราเปิดตรงนี้ขึ้นมาครับกดสวิตช์ปั๊บก็เป็นการล็อกใช่ไหมพอเราจะเปิดครับผมล็อกเราก็เปิดออกมาแล้วก็เจ้าตัวนี้ก็จะอ้าออกมาได้ครับซึ่งการอ้าออกของเขาตรงนี้ครับก็เพื่อใช้ในการล็อกครับตรงนี้ก็สับเข้าไปในส่วนของแฮนด์มอเตอร์ไซค์ของเราส่วนตรงนี้ครับก็จะปรับได้นะตรงนี้ก็จะปรับเพื่อที่จะใช้ขยับในการเลื่อนให้มันล็อกพอดีกับคันเบรกมือของเราครับตรงนี้ถ้าจะปรับคันเบรกมือก็แค่ล็อกเปิดเจ้าตัวนี้ขึ้นมาครับจริงๆตรงนี้เขาสามารถที่จะขยับได้นะเขาไม่รู้ว่าเขาทำมาให้หรือเปล่าแต่พอเราแกะออกมาปุ๊บเราก็พบว่าเจ้าตรงนี้มันมีน็อตครับมันมีน็อตเล็กๆอยู่ตัวหนึ่งเพื่อที่จะทำการขยับไอ้เจ้าตัวนี้ฮะให้มันพอดีกับคันเบรกของเราครับผมเพื่อให้มันเลื่อนไปเลื่อนมาได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมเจ้าตัวนี้ฮะเป็นพลาสติกทั้งดุ้นเลยฮะไม่มีส่วนไหนที่เป็นโลหะยกเว้นในส่วนของกุญแจครับเวลาการทำการล็อกนะฮะก็จะมีแท่งเหล็กที่อยู่ตรงนี้ครับผมแท่งเหล็กที่อยู่บริเวณด้านนี้เพื่อใช้ในการล็อกครับผมนี่ฮะเจ้าแท่งเหล็กตรงนี้เขาจะมาล็อกกับพลาสติกที่อยู่ตรงนี้เอาจริงๆถามว่าหนาไหมก็ไม่ได้หนาอะไรมากมายครับผมซึ่งเจ้าตัวกันขโมยตรงนี้อยากจะเรียกว่าเป็นสำหรับการกันเลื่อนรถอะไรพวกนี้มากกว่าครับเพราะว่าการล็อกของเขาเนี่ยมันเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยฮะทั้งระบบตรงนี้ครับผมเวลาจะใช้เวลาจะปลดล็อกก็แค่ทำอย่างนี้ฮะกดกุญแจเข้าไปเวลาปลดล็อกก็หมุนออกมามันก็เด้งออกมาเรียบร้อยแล้วครับการใช้งานสำหรับเจ้าตัวนี้ครับผมผมก็จะใช้สำหรับเวลาที่เราไปจอดรถตามที่ต่างๆครับเพื่อที่ว่า ไม่ให้ใครมาขยับรถนะครับหรือจะเรียกว่ากันขโมยก็เรียกได้ครับเรียกว่าคงจะเป็นลักษณะการถ่วงเวลาให้เกิดการช้า มากขึ้นครับเพราะว่าหากว่าเขาจะขโมยรถมอเตอร์ไซค์ของเราเนี่ยเขาก็จะต้องทำลายเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ก่อนครับผมทำลายเจ้าตัวนี้หรือดึงออกมาหรืออะไรยังไงก็ได้ครับเราปรับขึ้นมาจะเป็นลักษณะการถ่วงเวลาในการที่เฮ้ยหากว่ามองดูปั๊บเนี่ยอาจจะเอ้ยไม่น่าขโมยสักเท่าไหร่นะรถเราอะไรแบบนี้เพราะต้องเสียเวลากับการใช้อุปกรณ์กันขโมยตรงนี้ครับแต่ถามหาความแข็งแรงมันก็แข็งแรงสู้เหล็กไม่ได้ครับผมเพราะยังไงอุปกรณ์ที่เป็นเหล็กอย่างพวกล็อกดิสเบรกต่างๆก็น่าจะมีความแข็งแรงที่มากกว่าครับแต่ในส่วนของตรงนี้ก็เหมือนจะทำให้แบบถ่วงเวลาไปลักษณะนั้นมากกว่าครับแล้วก็ดูว่าเฮ้ยมันมีอุปกรณ์ป้องกันนะหากมองไกลๆก็อาจจะคิดว่ามันเป็นเหล็กอะไรอยู่ภายในแต่จริงๆก็จะเป็นพลาสติกทั้งหมดครับใครสนใจก็ไปดูตามร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ได้ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท็ดดี้ซื้อมาเพราะว่าเข้าใจว่าข้างในเนี่ยเป็นพวกเหล็กเป็นโลหะอะไรที่มันจะล็อกกับตัวเบรกตัวแฮนด์ของเราไว้ได้แต่พอเปิดขึ้นมาดูก็ปรากฏว่าเขาเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยครับก็โอเคถามว่าใช้ประโยชน์ได้ไหมสำหรับตัวผมก็คงจะพอใช้ได้ในส่วนที่บอกไปนั่นแหละครับเวลาเราจอดไว้ก็อาจจะถ่วงเวลาได้ในการที่ใครสักคนจะมาขโมยรถของเราครับแต่หากว่าเอาจริงๆจังๆก็ลองพิจารณาดูครับว่าเหมาะสมกับการใช้งานของคุณผู้ชมหรือเปล่าจากสิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้ราคาร้อยกว่าบาทแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างคุณภาพตามราคาฮะคุณผู้ชมครับสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดในการจะใช้งานในการป้องกันมอเตอร์ไซค์ของเราก็ คอยดูระมัดระวังให้ดีใช้อุปกรณ์ที่มีคุณภาพมากเพียงพอครับเจ้าตัวนี้ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งครับชอบใจก็ลองไปดูตามร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะฮะที่ทำการรีวิวให้คุณผู้ชมดูเรียบร้อยเพื่อจะตัดสินใจซื้อและนำมาใช้งานครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Teddy on Tour ครับสวัสดีครับ